ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้างานกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูข้างในกันนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะท่านใดนะคะ เข้ามาในงานจะมีป้ายให้สแกน คิว อาร์ Code อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปในงานนะคะ
ลูกค้าที่จะเข้าไปในงานได้นะคะ จะต้องมีบัตรเข้างานเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในนะคะ รอบๆงานเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่บูธซูซูกิกันนะคะ เดินตรงเข้าไปเรื่อยๆเลยนะคะ บูธของเราอยู่ข้างในสุดเลย ถึงแล้วค่ะ เห็นไหมคะ หน้าบูธของเรานะคะ ก็จะมี เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะคะ จอดเป็นไฮไลท์อยู่ตรงด้านหน้างานเลยนะคะ ตัวนี้ของเราเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เครื่องยนต์ อ่า หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ
Ladies and gentlemen, please welcome Mister Minoru Amano, President of Suzuki Motor Thailand Company Limited.
คนนี้คือ มิสเตอร์ มิโนรุ อามาโนะนะคะ เป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่นะคะ ได้มาเปิดงานให้กับทางซูซูกิของเรานะคะ
Good morning, distinguished guests, ladies and gentlemen, and media members. On behalf of Suzuki Motor Thailand, I'd like to welcome you to the Suzuki booth.
แหววมา วันที่สิบห้านะคะ ก็ จะเป็นอ่า รอบสื่อนะคะสิบสี่
Really,
สิบห้า เนาะ
this new model was recently
ก็จะมีแต่นักข่าวนะคะช่าง
and officially launched
ภาพเนาะ มาเก็บภาพ
online on
กันนะคะ ในวันนั้น
second July.
แคลรี่นะคะ สกรีนลายโดเรมอนนะคะ ตกแต่งภายในเป็นห้องเล็กๆนะคะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่ชอบไปปิกนิกต่างจังหวัดกันนะคะ ส่วนมากเราก็จะแต่ง อ่า เป็นร้านค้านะคะ ฟู้ดทรัคให้ได้ดูกันเนาะ อันนี้ก็เป็นแบบใหม่นะคะ ภายในงานจะมีรถทุกรุ่นนะคะ ไว้ให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสื่อทั้งหมดเลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ไม่ได้มาในงานไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องเสียใจ เพราะว่าให้แคมเปญเดียวกันนะคะ เดี๋ยวว่าจะทิ้งรายละเอียดการติดต่อไว้ให้นะคะ ที่ด้านล่างคลิปนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาเยอะๆเลยนะคะ วันนี้ก็ให้ดูเป็นภาพไปก่อนเนาะ ต้องขอขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ อ่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้แหววด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย